เหรียญ Arbitrum ร่วงแรงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม วัน เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันอังคารที่ สี่จุดสี่ เมษายนนะครับผมก็เรียกได้ว่าเช้าวันนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยเป็นแท่งสีแดงลงมานะครับผมมีการพักตัวอยู่ราวๆ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะตรงกับช่วง Shopping Day สี่จุดสี่ หรือเปล่านะครับทำให้ราคาเนี่ยร่วงลงมาเพื่อที่จะให้คนเนี่ยสามารถช้อปปิ้ง Bitcoin ได้ อันนี้ก็แซวเล่นนะครับผมแต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆเนี่ยครับผมจะมีเหรียญเหรียญหนึ่งเลยนะครับหลังจากที่มีการ Airdrop ครั้งใหญ่ก็คือตัว Arbitrum นั่นเองนะครับผมที่มีการปรับตัวลงนะครับกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นแท่งแดงเบิ่มเลยนะครับผมเป็นเวลากว่า สาม วันแล้วนะครับผมที่ยังแดงอยู่เนาะก็จริงๆเนี่ยมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ฟังได้ในรายการ Crypto Coffee เลยครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมถือว่ามีประเด็นใหญ่ในโลกของคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับผมหลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้นกับเหรียญที่ร้อนแรงมากในช่วงหลังนะครับผมก็คือตัวของ Arbitrum Token ที่เพิ่งแจก Airdrop ไปในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นั่นเองนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกิดจากตัวของ Proposal นะครับจากทาง Arbitrum ดาว ที่จะนำเงินเนี่ยมาเพิ่มทุนให้แก่ตัวของ Arbitrum Foundation นะครับจำนวนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน Arbitrum Token เลยนะครับผมหรือคิดง่ายๆเนี่ยก็เป็นเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดประเด็นนะครับผมโต้แย้งกันในชุมชนเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยตัว proposal หรือว่าตัวข้อเสนอนี้เนี่ยมีชื่อว่า เอ ไอ พี หนึ่ง นะครับที่มีการระบุนะครับว่าโทเค็น Arbitrum เนี่ยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน Arbitrum เนี่ยจะต้องถูกใช้เพื่อที่จะครอบคลุมในส่วนของเงินช่วยเหลือพิเศษการคืนแก่ผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องนะครับผมแล้วก็ครอบคลุมเรื่องของค่าใช้จ่ายในการบริหารและก็การดำเนินงานนะครับผมของตัว Arbitrum Foundation เองนะครับซึ่งในบรรดาผู้ถือ Arbitrum Token เนี่ยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มีการออกมาโต้แย้งนะครับผมต่อต้านข้อเสนอดังกล่าวนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการโต้โต้แย้งหรือว่ามีการต่อต้านจากสมาชิกชุมชนเนี่ยเกิดขึ้นนะครับตัว Arbitrum Foundation เองเนี่ยก็มีการกล่าวในโพสต์ฟอรัมวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมานะครับว่า เอ ไอ พี หนึ่ง เนี่ยเป็นการยืนยันนะครับผมไม่ได้เป็นข้อเสนอที่ต้องการเสียงตอบรับจากชุมชนนะผมหมายความว่าถ้าสมมุติว่าชุมชนเนี่ยต่อต้านไม่ต้องการให้ตัว proposal นี้ผ่านเนี่ยก็จะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการที่จะโอนต้นทุนนะครับกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน Arbitrum เข้าสู่ตัว Arbitrum Foundation นั่นเองครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดกระแสใน community พอสมควรเลยนะครับผมอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่นะครับก็คือตัวเงินที่โอนออกมาเพื่อที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยครับจริงๆเนี่ยไม่ควรที่จะถูกดึงออกมาจาก DAO Treasury นะครับผมแต่ว่าควรที่จะนำมาจากเงินของทีมนะครับซึ่งถูกจัดสรรไว้แล้วกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยก็คือเงินส่วนนี้เนี่ยยังถูกล็อกอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ทาง Arbitrum Foundation เนี่ยสามารถยืมเงินจาก DAO Treasury มาใช้ก่อนหรือว่าพูดง่ายๆกันเลยก็คือขอยืมก่อนแล้วกันเดี๋ยวทีมปลดล็อกออกมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะนำไปคืนนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เป็นกระแสตอบรับนะครับว่าทางทีมงานเนี่ยเตรียมงานกันหรือว่าเตรียมแผนกันไม่รอบคอบเลยนะครับผมแล้วก็มีการสื่อสารผิดพลาดทำให้เกิด FUD ตามมาเป็นจำนวนมากในระยะที่ผ่านมาเลยนะครับโดยปัจจุบันเงินที่โอนออกมาเนี่ยก็มีการแบ่งขายไปแล้วกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไว้เป็นต้นทุนในการดำเนินงานสำหรับตัวของ Arbitrum Foundation นะครับเพราะว่าแน่นอนเลยว่าการเริ่มต้นจัดตั้ง Arbitrum Foundation เนี่ยไม่ได้มีต้นทุนที่จัดตั้งไว้นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยทาง Arbitrum ก็ได้มีการออกมายอมรับนะครับว่ามีการสื่อสารที่ไม่ค่อยดีหรือว่ามีการสื่อสารที่ผิดพลาดจริงๆนะครับผมแล้วก็มีการตอบประเด็นเงินตั้งต้นของทาง Arbitrum Foundation นะครับกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน Arbitrum เนี่ยว่าหากเทียบกับโปรเจกต์อื่นๆเนี่ยตัวเลขนี้เนี่ยถือว่าสมเหตุสมผลแล้วนะครับผมแล้วก็ยังพูดถึงแนวโน้มในการแก้ปัญหาในเหตุการณ์นี้อีกด้วยเป็นประเด็นประมาณนี้นะครับข้อแรกก็คือใน proposal เอ ไอ พี หนึ่งเนี่ยครับผมมีประเด็นที่ซับซ้อนมากจนเกินไปนะครับทำให้ทาง Arbitrum Foundation เนี่ยจะนำแต่ละประเด็นเนี่ยมาแยกแยกแยกกันแล้วก็มาถกกันแต่ละประเด็นนะครับผมแล้วก็มีการโหวตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนถัดมานะครับผมก็จะพูดถึงตัวของ Arbitrum Token เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านโทเค็นนะครับผมที่จะถูกนำไปเป็นต้นทุนของ Arbitrum Foundation นะครับผมว่าในส่วนนี้เนี่ยจะถูกเปิดโหวตเพิ่มเติมนะครับผมเพื่อที่จะแสดงถึงความโปร่งใสรวมถึงมีการอธิบายข้อมูลให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าทาง Arbitrum Foundation เองเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์โหวตใน proposal ถัดๆมาที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะครับผมรวมไปถึงตัว Arbitrum Token ที่กำลังจะถูกนำไปใช้งานเนี่ยแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการรายงานออกมานะครับผมว่าเหรียญต่างๆเนี่ยจะถูกนำไปใช้งานอะไรบ้างนะครับผมในอนาคตนะครับแล้วก็นำไปใช้งานแล้วเนี่ยเกิดผลยังไงบ้างตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายงานเพื่อที่จะแสดงถึงความโปร่งใสให้กับนักลงทุนนะครับผมให้มีความเชื่อมั่นในโปรเจกต์ Arbitrum มากยิ่งขึ้นในส่วนสุดท้ายนะผมก็คือ Special Grant หรือว่าเงินช่วยเหลือพิเศษนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ยังค้างคาใจสำหรับ Community ของ Arbitrum อยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทาง Arbitrum เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อนะครับผมให้เป็น Ecosystem Development นะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยก็เพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปพัฒนา Ecosystem นะครับผมแล้วก็จะนำมารายงานให้ทาง Arbitrum ดาว เนี่ยรับทราบนะครับผมหรือว่านำมารายงานให้กับ Community รับทราบนะครับว่าไอ้เงินส่วน Special Grant นี้เนี่ยในอนาคตจะถูกนำไปใช้งานอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งจากดราม่าที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ตัวราคาเหรียญของ Arbitrum เองเนี่ยมีการปรับตัวลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ย Arbitrum เนี่ยจะสามารถแก้สถานการณ์นี้ยังไงบ้างนะครับผมรวมถึงก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับผมว่า transaction หรือว่า volume ที่เกิดขึ้นบน Arbitrum Chain เนี่ยหลังจากที่มีการแจก airdrop ไปแล้วรวมถึงหลังจากเกิดดราม่าครั้งใหญ่บน Arbitrum เนี่ยจะส่งผลยังไงต่อความน่าเชื่อถือในระยะยาวยังไงบ้างนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าในรายการ Crypto Coffee ของเราเนี่ยก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ไม่พลาดแน่นอนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆให้กับนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากลงทุนนะครับผมตัวเหรียญ Arbitrum ที่ผมมีการพูดถึงไปเนี่ยก็แนะนำก่อนเลยนะครับว่าอย่าลืม ดี วาย โอ อาร์ do your own research ก่อนนะครับผมเพราะว่าสินทรัพย์เนี่ยสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับผมนักลงทุนเนี่ยอาจจะสูญเสียเงินทั้งหมดของท่านได้เลยนะครับผมก็พยายามคิดถึงกรณีที่เป็น worst case ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าจะลงทุนอย่างไรแล้วก็พยายามบริหารเงินของท่านให้ดีแล้วกันนะครับก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะรับข้อมูลไปเต็มอิ่มแล้วกันในวันนี้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็รบกวนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee นะครับติดตามได้เลยทุกเช้าวันอังคารและก็วันพุธ เจ็ดโมงตรงนะครับผมที่ YouTube Cryptomind Group ได้เลยนะครับแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีและกันสำหรับวันนี้ผมแน็ก วรเมธ จันทร์เสนขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ